วันนี้ฝนจะพาทำแซนด์วิชโรลสูตรโบราณง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ขนมปังนุ่มๆม้วนกับโบโลน่าโรยหมูหยองฟูๆทาด้วยน้ำสลัดครีมโบราณหอมๆเข้ากันพอดีกินเพลินเลยค่ะ
เริ่ม
เริ่มจากทำน้ำสลัดครีมก่อนเลยค่ะ ผสมน้ำสลัดครีม น้ำเชื่อม นมข้นหวาน แล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อย เพิ่มสีสันด้วยสีเหลือง คนผสมให้เข้ากัน ได้น้ำสลัดครีมโบราณแล้วจ้า จากนั้นเตรียมขนมปังที่ตัดขอบแล้วใช้ไม้กลึงให้แบนบาง แล้วทาด้วยน้ำสลัดบางๆ วางโบโลน่าลงไป ทาน้ำสลัดซ้ำอีกรอบ ใส่หมูหยอง แล้วม้วนให้แน่นๆเป็นโล แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ บีบน้ำสลัดครีมอีกนิดเพิ่มความชุ่มฉ่ำ ได้แซนด์วิชโรลหมูหยองน้ำสลัดโบราณ
ดำ
เมนูง่ายๆที่ทำง่ายอร่อยทุกคำ จะกินแบบเสียบไม้ก็สะดวกหยิบง่ายกินเพลินๆ หรือจะจัดใส่กล่องก็ดูน่ารักเหมาะจะพกไปเป็นของว่าง สูตรอยู่ในแคปชั่นลองทำกันดูนะ